คนที่เคยรักคนที่เคยผูกพัน เคยมีความฝัน ด้วยกันมา วันหนึ่งแล้วทิ้งมันด้วยน้ำตา คำบอกลา
เพื่อไปแถมจื่อข้างบน
นิว
สวยแล้ว
คนนี้มันจะเจอชื่อนิวคนนี้มันจะเหรอ
แม่น
อ๋อคนนี้ชื่ออย่างอ่ะนิว
803
ตัดตอนนั้น
2 บ2ยังไง
ว2เปลี่ยน
อยู่ตรงต้นนะตรงนั้นนะ
ถ่ายมาตามเส้นทางแล้วถูกต้อง
ถูกต้องเปลี่ยน
ใกล้กว่า22ละ
อีกไกลหรือไม่กว่าจะถึงที่ตั้งเลยไหม
10 กิโล10 กิโล
10 กิโลเปลี่ยน
รับทราบ10 กิโลเลย
มีงูด้วย งู
แม้จะมีใครผ่านมาในชีวิต ของฉันมากมายแต่ใจ ฉัน ไม่เคยเปลี่ยนไป ฉัน จะรอตาเธอ
ทำในห้องครัวนิ้วไปดูแล้ว
แค่อยากให้รู้ว่ายังรักเธอ
ของเจ๊อะไร โอ้ย โย
วิทยาศาสตร์
โย พี่ว่านี่หนังสือเรียน
ครั้งนี้ผมก็มาจัดห้องสมุดที่โรงเรียนแม่ผาแหนนะครับ ดูสิหนังสือเต็มไปหมดเลยครับอาจารย์ เนี่ยไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ แต่คงอีกสักพักมีนักเรียนน่ารักมากเลย ตอนเช้าถ้าเกิดมาเห็นนี้ รับรองคนเยอะมากน่ารัก หนังสือนี้ภาษาอังกฤษการ์ตูนภาษาอังกฤษ
แต่ใจ ฉัน ไม่เคยเปลี่ยนไป ฉันจะรอตาเธอ แค่อยากให้รู้
ครับ สวัสดีครับวันนี้ทีมงานองค์การศึกษาของโรงเรียนเทคโนโลยีแชร์ครับ ตอนนี้ก็กำลังทาสีอย่างขมักเขม้นนะครับ หรือว่าขมักเขม้นนะครับ ก็ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนแม่ผาแหงนะครับ ก็สุดยอดครับตอนนี้กำลังมันครับ
ที่ฉันเก็บไว้ แค่อยากให้รู้ว่ายังรักเธอ อยู่เสมอ
ผมก็จะไปตัดไม้มาแปลงสถานีทวนสัญญาณเนาะ เดี๋ยว จะได้มาแปลงกันเนาะครับ มาคนเดียวฮะ มาช่วยกันครับ อ๋อผมก็จะไปตัวครับ
ที่ฉันยังเก็บไว้ ทุกลมหายใจยังมีเธอ
มันนะ ทาสีกันนะ ไปไปไปทาที่เอาอะไรวะ
เอา
จานแมงมุมตายเนี่ย คิดว่าการเข้าค่ายครั้งนี้ก็มีประโยชน์เยอะครับ ก็
และก็อะไรครับ ก็วันนี้เด็กๆครับเด็กๆมากันหลายคนนะ ก็หลายคนก็หัวเราะเป็นอย่างเดียวนะครับทำอะไรไม่เป็น
สวัสดีครับ นี่คือการทาสีของพวกเราครับองค์การนักศึกษาครับโรงเรียนเทคโนโลยีเอเชียครับทำมา5 ชั่วโมงกว่าครับยังไม่คืบหน้าเลยครับไม่ใช่ครับ วันนี้เสื้อเปื้อนไปหลายตัวแล้วครับ วันนี้เสื้อเปื้อนแล้วครับนี่
กิจการครับกิจการ ลูกน้องอาจารย์ทวีนะครับ พี่ทวีออกไป100นะครับวันนี้
ฉันเดินตามหา
พี่ปัญญาครับ หลังจากนี้ขี้ค้านกันมาเหมือนครับ ใช้เวลาไป2 ชั่วโมงไป ยังมาแล้วครับ
ตัวชามันเรี่ยวแรงอาทิตย์ใกล้หมดแสงฉันจะไกลเท่าไร
จำมันนะครับเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ สุดยอดเลย ได้ถึงพริกถึง ทำเพื่อ สังคม ใช่ไหมดง
เล็งเป้าหมายเอาไว้ตามที่ใจเราฝัน อยากจะเป็นไม่ว่าคนชั้นไหนก็มีฝันได้ถ้าไม่ตายก่อนไว้ก็จะทำให้ดีให้สมกับที่เกิดมา
เด็กๆเป็นไงบ้าง
ตั้งชาติ
สบายดีครับ ก็สนุกดีครับโอ้ย
อาจารย์เหนื่อยมากเลยวันนี้ไอ้ข้างนู้นนี่ทาสองกระป๋องนะทางนี้
เดี๋ยวลูกเขย
มันเปลืองไม่ใช่เพราะอะไรนะ เมื่อกี้กินไปเลยเมากินครึ่งถัง
เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนทั้ง
อ่อนล้าตัวฉันเรี่ยวแรงอาทิตย์ใกล้หมดแสงฉันจะแกล้ง
เรื่องไม่อยู่อ่ะเสร็จแล้วกำนันพระราชาหูข่าวจะเข้าไปอยู่ในวังผัวมันก็ใครเข้าไปอยู่ในวังเนาะ ตูหูก็ข้าหมีนี่ลองปิ้นแหละมันจะเป็นขี้หมา
ไม่มีฝันที่ไหนจะมาหาเรามีแต่เราเท่านั้นจะต้องตามหามันเองเล็งเป้าหมายเอาไว้ตามที่ใจเราฝัน
คือข้าเข้าไป
อยากจะเป็น ไม่ว่าคนชั้นไหนก็มีฝันได้ถ้าไม่ตายก่อนไว้ก็จะทำให้ดีให้สมกับที่เกิดมา ตั้งชาติหนึ่ง
สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ของการทำโครงการของกิจกรรมห้องสมุดนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะได้รับเกียรติจากทางด้านผู้จัดการของบริษัทกระทิงแดงนะครับและบริษัท W นะครับจำกัดท่านได้มาทำพิธีในเรื่องของการเปิดในการทำกิจกรรมในโครงการครั้งนี้นะครับก็ขอแนะนำทางด้านผู้จัดการนะครับ
ก็ดีใจอะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับเทคโนโลยีเอเชียครั้งหนึ่งเพราะหลังๆมาเนี่ยทางในเครือของเครื่องดื่มกระทิงแดงเราเองเราก็ได้มีการจัดกิจกรรมกับเทคโนโลยีเอเชียค่อนข้างบ่อยนะครับซึ่งเราก็ค่อนข้างประทับใจว่าทั้งพนักงานเองนะครับทั้งน้องนักศึกษาเองทั้งอาจารย์ของเทคโนโลยีเอเชียเองเนี่ยเราก็ได้มีการร่วมมือกันนะครับอย่างโครงการแรกเนี่ยที่เราทำเราก็ทำที่โรงเรียนหนองบัวที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่นี่ก็เป็นโครงการที่2นะครับแล้วก็คิดว่าต่อไปเนี่ยทางเครือเครื่องดื่มกระทิงแดงเราเองเนี่ยในนามของ The Bell เนี่ยเราน่าจะได้ร่วมกิจกรรมกับเทคโนเอเชียอย่างต่อเนื่องนะครับในทุกๆโครงการ
ไม่ได้กูน่าจะเหนื่อย ไม่เป็นไร
อ๋อ
นะครับ ก็ผมในนามของโรงเรียนให้มีโอกาสเรียนรู้เปิดหูเปิดธรรม ด้วยความจริงใจ
ครับผมแล้วก็ในลำดับต่อไปเดี๋ยวให้ขอ ท่านผู้จัดการของบริษัทเดอะเบลนะฮะกล่าววัตถุประสงค์หลักในการกิจกรรมของครั้งนี้ เดี๋ยวในลำดับต่อไป
ก็จะเป็นว่าสมมติถ้าเราแต่งเอง โรงเรียนนี้มีค่าใช่ไหมอันนี้เราแต่งเอง มากหนักหนาค่ากับหนาเสียงคล้องจองกันจะเป็นการสัมผัสสระระหว่างตัวที่5ของวรรคที่1และตัวที่3ของวรรคที่2เข้าใจไหม ใครไม่เข้าใจยกมือ นะ
อะไรสาย
และ ตัวสุดท้าย แต่งว่าอะไรนะเอาในหนังสือนะวิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกลตัวสุดท้ายลงด้วยไกล เพราะฉะนั้นตัวนี้จะมา สัมผัสกับ ตัวสุดท้ายของวรรคที่3ต้องยาก
ตัดมาเห็นแค่สักสองอันกับป้อนะ
ตั้งหลังได้
เออตาย สองอันได้อีก เพราะเด็กกี้นับได้30
ทินเนอร์มีเนี่ย
กินแบบพอเพียงรู้ว่ากินได้โครงการที่1นะครับเราก็คงดูเพราะยอมรับว่าที่ผ่านมาเราก็ยังบ่ค่อยเน้นเกี่ยวเรื่องการเกษตร เขาจะเน้นเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างที่เป็นอสังหามากกว่า
คิดว่าได้ผลดีเนาะ
ครับ ก็ดูได้ผลตอบรับดีครับ
จะได้จะพยายามประสานงาน บรรลุเป้าหมายก็แล้วกันนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ ถ้าเกิดว่าห้องสมุดที่เราพัฒนาแล้วสามารถที่นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะครับก็ถือว่าเราก็ได้บรรลุวัตถุประสงค์ในสิ่งที่เราได้ลงไปครับทั้งในส่วนของบริษัทเองแล้วก็ทั้งในส่วนของน้องนักศึกษาเทคโนโลยีเอเชียตัว
ไหวไหว สวยงาม
ใครร้องเป็นบ้างร้องเป็นไหม
บ้านอยู่ไกลลากันดารโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร
โอ้ยร้องเดียวโดเรมอนยังร้อง
เองในนามโรงเรียนดีใจ นะครับดีใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับและก็ภูมิใจกับคณะนักศึกษา คณะอาจารย์ของเทคโนที่ทำผลงาน ได้ยอดเยี่ยมนะครับเพียงเวลาแค่ระยะสั้น 2-3 วัน นะครับได้เรียนก็ทำได้ห้องสมุดที่สวยหรูซึ่งผมไปดูกับท่านกำนันเมื่อกี้นี้ไม่นึกว่า นักศึกษาจะทำได้ขนาดนี้นะครับสิ่งนี้เป็นที่ประจักษ์ นะครับคนเรามีความตั้งใจที่จะทำงานสิ่งใดนั่นก็คือความสำเร็จไปถึงคิดว่าไม่นานนะครับคงจะได้ประสานงานอีกนะครับในโอกาสนี้ขอขอบคุณ ทุกท่านที่มีส่วนร่วมและช่วยเหลือโรงเรียนนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนะครับที่บริษัทแล้วก็เทคโนโลยีและนักศึกษานะครับขอบใจน้องๆลูกๆนะครับทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ทำให้นักศึกษาเรานะครับน้องๆที่กำลังขาดทางด้านหนังสือ ทางบริษัทของเราก็จะช่วยเต็มที่นะครับยังไงก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับผม ครับเดี๋ยวในลำดับต่อไปขอให้ทางบริษัทเดอะเบลนะครับมอบป้ายโครงการห้องสมุดนี้พี่น้องให้กับท่านผอ.โรงเรียนวัดแม่ผาแหนด้วยครับผม
พร้อมนะครับ 1 2 3
ฝันอยู่แห่งไหนตาก็ไม่สีฉันอยู่ตรงนี้แล้วฝันอยู่หนใดฉันเดินตามหาหมดแรงแทบสิ้นใจไม่รู้ว่าเมื่อไรถึงจะเจอฝันสักทีขาก็อ่อนล้าตัวชาหมดเรี่ยวแรงอาทิตย์ใกล้หมดแสงฉันจะแกล้งได้เท่าไรทุกก้าวที่ย่ำเดินฉันสู้แทบขาดใจหวังจะเจอฝันให้ได้ดังใจที่ต้องการ
ไอ้ทิ้งหนูหมดเลยค่ะไอ้วิ่งไปเอางูไม่ห่วงเพื่อนเลยค่ะ
ไม่มีฝันที่ไหนจะมาหาเรา
อ๋อดูรถแต่ละคนโอ้โห
มีแต่เราเท่านั้นจะต้องตามหามันเอง
เหมือนโดนรถชนเลยอ่ะโอ้โห ดูแต่ละคนดูคนนี้ดูคนนี้โอ้โห
เล็งเป้าหมายเอาไว้ตามที่ใจเราฝัน
ตะกี้ย่ำบะตันเลย
อยากจะเป็ นไม่ว่าคนชั้นไหนก็มีฝันได้ถ้าไม่ตายก่อนไว้ก็จะทำให้ดีให้สมกับที่เกิดมา
นี่ครับ
ตั้งชาติหนึ่ง